สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงฟิล์มกรองแสงที่ติดกระจกบ้าน สามารถซื้อติดเองได้ คุณก็ซื้อมาติดเองได้ ผมว่ามันก็โอเคดีในสถานการณ์ที่ โอ้โห ร้อน <laughs> ร้อนพูดว่าร้อนเลยร้อนมากด้วย และที่เมืองไทยก็ธรรมดาครับพี่เรื่องแดดนี่เป็นเรื่องปกติเลยอันนี้เนี่ยเราติดฟิล์มลงไปแล้ว ติดให้ดูครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งไหมประมาณนั้นนะพี่นะ อันนี้ต้องบอกว่าเราก็ติดไปตรงนี้เนี่ยช่องตรงกลางเนี่ยติดแล้วนะก็จะรู้สึกได้ว่า แสงมันนุ่มนวลขึ้น สบายตาขึ้น แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันเย็นขึ้น <laughs> มันเย็นขึ้น มันไม่ร้อนจนเกินไปอ่ะนะ อันนี้ก็ติด ให้บ้านลูกค้าเลือก ใหม่ๆที่ทดสอบกันกับลูกค้าลองติด ซื้อตัวเลขให้มันน้อยๆเอา ให้สักครึ่งหนึ่งเราคิดว่าครึ่งหนึ่งก็น่าจะโอเคใช่ไหม 50% ติดแล้วโอ้โหไม่ work ไม่ work ทำไมอ่ะมันอ่อนไปหน่อยมันอ่อนไปว่ามีความรู้สึกอย่างนั้นกันนะเราก็เลยพัฒนาขึ้นมาให้มันเข้มข้นสักนิดนึงโดยความรู้สึกว่าติดไปติดมาผมว่าเปอร์เซ็นต์ขนาดเนี้ยกำลังดีมันกำลังดีสำหรับการ ติด ใช้งาน นะอันนี้มันเป็นเปอร์เซ็นต์ขนาดไหนเปอร์เซ็นต์ขนาดไหนก็เอามาให้ดูอันนี้ ต้องบอกว่าตัวเลขเนี่ยพาปวดหัวหน่อย <laughs> ทำไมอ่ะ <laughs> แต่ละร้านบอกไม่เหมือนกันนะอันนี้ยกตัวอย่างอ่ะสมมุติไอ้อย่างตัวเลขตรงนี้เนี่ยนะเนี่ย เขาบอกว่าแสงส่องผ่าน 10% ใช่ไหมอันนี้คุณต้องระมัดระวังที่เห็นตัวเลข 10% ก็คิดว่ามันน่าจะเหมือนกัน 10% ไม่เหมือนพี่แต่ละร้านไม่เหมือนกันทำไมอ่ะลองอ่านดีๆบางร้านก็จะเขียนว่าแสงอย่างร้านนี้บอกแสงลอดผ่าน 10% ใช่ไหม อีกร้านหนึ่งเขียนว่า กรองแสง 10% งงไหมงงไหมคือพี่งงไหมพี่เข้าใจเปล่า แสงผ่านมาได้ 10% กับ แสงผ่านได้ 90% แต่กรองไว้แค่ 10% เข้าใจไหมพี่มันคนละแบบกันนะโอ้โหผิดกันลิบลับหน้ามือหลังขาเลยไม่ใช่อะไร เพราะฉะนั้นเวลาซื้อ ดูเลขให้มันครบๆหน่อยก็ดีนะพี่นะอันนี้ผมซื้อเลขแบบไหนบ้างต้องบอกว่าอย่าดูแค่ตัวเลข 10% ตัวนี้ตัวเดียวแนะนำให้ ขยายให้ดูอืดขึ้นไปอีกนิดนึงนี่ ให้สังเกตตัวเลขตรงนี้ค่อนข้างจะเป็นค่ามาตรฐานเขาเรียกตัวเองว่า T-cer 75% อันนี้เนี่ยถ้าเห็นตัวเลขแบบนี้ก็น่าจะอยู่ใน range การกรองแสงประมาณที่ผมเห็นที่ถ่ายให้คุณดูที่คุณเห็นน่ะนะเข้าใจเปล่า ถ้าอยากให้มัน มืดกว่านี้ก็ให้ตัวเลขตรงนี้มันเยอะกว่านี้โอเคไหมโอเคก็ประมาณนี้โอเค มันไม่ค่อยพลาดนะไอ teaser กับไอพวกตัวเลขเนี่ย IRR 66% เลขอะไรก็ไม่รู้อ่านแล้วก็ปวดหัวเหมือนกัน อีกอันก็คือ UV กรองแสง U คือกรอง UV 98% โอเค ใส่ติดลงไปแล้วมันเย็นขึ้น มันร้อนน้อยลงด้วยเหตุผลก็คือบ้านที่คุณเห็นน่ะ คือบ้านน่ะเขาหันทาง ทิศใต้ ตะวันตกตะวันออกอยู่ซ้ายขวาอย่างเงี้ยแล้วแดดบ้านเราเอียงใต้พี่เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าบ้านเขานี่โดนแดดตั้งแต่เช้ายันเย็นเลย เพราะฉะนั้นการติดก็จะทำให้มันเย็น ขึ้นหน่อย นะแต่ไม่บอกให้เย็นเลยพี่ยังติดทึบเลยพี่ยังติดทึบเลย ซื้อก็บางทีก็ต้องระวังเหมือนกันนะบางฟิล์มบอกประสบการณ์ก็ได้ผมใหม่ๆที่ซื้อฟิล์มอันแรกเลยมีความรู้สึกว่า ตรงนั้นแดดแรงจริงๆเราก็อยากให้มันกรองเยอะๆผลปรากฏก็ไปเห็นร้านหนึ่งเขาขายเป็นฟิล์ม ดำอ่ะมันก็ มันดำก็ดำด้วยนะแต่มันถ่ายมาแบบมีลายดอกเป็นคล้ายๆสีรุ้งอ่ะ เราก็มีความรู้สึกว่าโอ้โห ก็สวยดีนะถ้ามันแบบลายดำแล้ว คือพื้นดำแล้วลายดอกเป็นสีรุ้งเวลาแสงส่องปุ๊บแล้วมันทะลุผ่านมาเป็นดอกไม้สีรุ้งสวยนะสวย ซื้อเลยเอามาติดดำปีเลยพี่โอ้โหเซ็งเป็ดเลยจริงๆติดลงไปยังกับห้องแดคูล่ามืดตื้อเลยโอ้ยยังกระแพงเลยไม่มีแสงลอดผ่านตักตีก็ไม่มีลายดอกลายเดิกเลยก็ไม่เห็นเลยทักถามร้านค้าว่าไหนลายดอกพี่ ร้านค้าบอกจะมีลายดอกซึ่งเมื่อแสงขึ้นไปกระทบ ไม่ใช่แสงทะลุมา ไอ้ยะ ไม่ซื้อไป เพราะฉะนั้นเวลาคุณซื้อก็พึงระมัดระวังแต่ถ้าอยากได้ทึบเลยก็ก็แล้วกันไปก็ไปซื้อแบบทึบเลยก็ได้แต่จะบอกว่าไอ้ลายที่คุณเห็นน่ะ มันไม่ใช่ว่ามันทะลุฟิล์มลงมาแล้วมันเห็นไม่ใช่ต้องเป็นแสงที่เข้าไปกระทบแล้วเห็นซึ่งไม่เห็นหรอกซึ่งจริง โอกาสจะได้เห็นมุมกระทบของแสงตรงนั้นน้อยมากคือเราไม่ได้เปิดไฟส่องเพชรส่องมันรอบทิศทางนี่หว่ามันจะได้เห็น ทุกลายดอกสีรุ้งแบบนั้นมันไม่ใช่มันไม่มีนะอันนี้ก็เป็นฟิล์มนะอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยตัวเลขที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคือบางทีคุณเห็นในตัวเลขตรงเนี้ย 10% ฮะ จริงอ่ะ 10% ไม่มั้งพี่กลับมาดูที่กระจกด้วยความรู้สึกว่าติดลงไปแล้วไม่ มันถ้าบอกว่าแสงส่องผ่าน 10% ไม่อ่ะคุณคิดว่านี่มันแสงส่องผ่าน 10% เหรอผมว่ามันไม่ถึงหรอกไม่ถึงไม่มันเกินดิมันต้องเกิน 10% เนี่ยมันจะสว่างในขนาดนี้ 10% นะ คือเข้าใจไหม คือตัวเลขที่ให้มาบางทีปวดหัวปวดหัวขนาดไหน เวลากดซื้อให้ดูเวลากดซื้อเนี่ย พี่เวลากดซื้อเขาบอกว่าความเข้มข้นของฟิล์มเนี่ย 70% แต่เราเห็นตัวเลข 70% หรือว่าค่า T cer ของเขาที่ 75% เนี่ยนะ เราก็มีความรู้สึกว่า ดูแล้วมันสมเหตุสมผลน่ะ คือ 75% กรองแสงไปแล้วมันทะลุมาสัก 25 ก็โอเคนะ ก็ประมาณนี้ อันนี้เราถ่ายให้ดูแบบขยับค่อยๆขยับเข้าไปใกล้ๆในจุดที่ติดฟิล์มแล้วแต่ยังไม่ติด ให้ดูว่ามันกรองแสงได้ประมาณนี้สบายตาดีนะ